เจ้าหน้าที่เร่งหาตัวคนร้ายที่นำจดหมายขู่เอาชีวิตอัยการมาวางไว้ จากกรณีมีจดหมายจากลูกน้องเสี่ยแป้งขู่เอาชีวิตอัยการจังหวัดสงขลาล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ระดมกำลังชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาเพื่อหาตัวคนร้ายที่นำจดหมายมาวางไว้โดยได้เร่งสอบสวนพยานแวดล้อมและตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิด ความคืบหน้าการสืบสวนสอบสวนกรณีลูกน้องเสี่ยแป้งนาโนดหรือนายชวลิตทองด้วงอายุ 37 ปีนักโทษชายคนสำคัญส่งจดหมายข่มขู่เอาชีวิตอัยการท่านหนึ่งซึ่งมีตำแหน่งเป็นอัยการผู้เชี่ยวชาญสำนักงานอัยการภาค 9 รักษาการในตำแหน่งอัยการจังหวัดคดีศาลแขวงสงขลาโดยในจดหมายอ้างอัยการและบอยรวมหัวกันหักหลังเสี่ยแป้ง ล่าสุดกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาพันตำรวจเอกดุสิตพรหมศิลป์ผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาและพต.เต่าททหารเอกภพมุสิกปาก รองผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา เรียกประชุมหัวหน้าชุดสืบสวนของกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาทุกชุด เพื่อแบ่งงานลงพื้นที่เร่งสืบสวนหาตัวคนที่นำจดหมายไปวางไว้ เบื้องต้นสืบสวนล่าสุดทราบว่าจดหมายถูกนำไปวางไว้ที่หน้าห้องทำงานของอัยการภายในสำนักงานอัยการภาค 9 เมื่อวันที่ 30 ตุลาคมที่ผ่านมาและชุดสืบสวนได้พบอัยการเพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อเป็นแนวทางสืบสวนต่อไป ส่วนการสอบสวนพยานแวดล้อมในสำนักงานอัยการภาค 9 ตั้งแต่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไปจนถึงผู้ที่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์ทราบว่าเมื่อวันที่ 30 ตุลาคมตรงกับวันจันทร์มีผู้คนเข้าออกอาคารเป็นจำนวนมากไม่มีใครได้สังเกตว่าใครนำจดหมายมาวางไว้หน้าห้องอัยการท่านนี้